สวัสดีครับ กับผมนายนิรันดร์ฉิมฉลอง รหัสนักศึกษา หกหกสองสี่สี่สี่หนึ่งศูนย์สามศูนย์รวสห้าสาม
สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัยหนองกรม รหัสนักศึกษา หกหกสอง สี่สี่สี่ หนึ่งศูนย์สามสอง รปสห้าสามครับ
วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องกองทุนการออมแห่งชาติ หรือ กอช กันนะครับ
ครับกองทุนกชเป็นกองทุนของรัฐสำหรับคนที่ไม่มีบำนาญหรือไม่ได้อยู่ในประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า เหมาะกับอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรหรือฟรีแลนซ์ครับ
ครับ ผู้ที่สมัครได้ต้องมีคุณสมบัติคือมีสัญชาติไทย อายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปี และไม่มีเป็นสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญอื่นๆ
วิธีการออมเริ่มต้นเพียงปีละ ห้าสิบบาท เลือกส่งเป็นรายเดือนหรือรายปีก็ได้ แต่รวมทั้งปีออมได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทครับ
เมื่ออายุครบ หกสิบ ปี เราก็ได้เงินบำเหน็จรายเดือนตลอดชีพ เป็นการออมที่ช่วยให้เรามีความมั่นคงในวัยเกษียณครับ
การสมัครก็ทำได้ง่ายๆ ผ่านธนาคารตัวแทนหรือแอป กอช ครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ